ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องกะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะ ก่อนอื่นเจี๊ยบกะขออนุโมทนาบุญที่ได้เฮ็ดมื้อนี้เนาะค่ะ ให้พี่น้องทุกคนที่มาเห็นคลิปเนาะค่ะ จงมีโชคมีลาภประจำวันที่ สิบหก พฤษภาที่จะถึงเนาะค่ะกะใกล้มื้อแล้วเนาะค่ะ พี่น้องกะขออำนวยอวยชัยอวยพรให้พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะ มากด้วยโชคลาภบารมีบ่ว่าพี่น้องสิคิดการใดก็ขอให้พี่น้องได้รวดเร็วทันใจอ่าดังใจหมายเนาะค่ะ คิดสิ่งใดก็ให้ประสบความสำเร็จเนาะค่ะ พี่น้องเจี๊ยบกะขออนุโมทนาบุญสาธุให้ทุกๆคนค่ะ สาธุสาธุสาธุร่ำรวยค่ะ พี่น้อง มื้อนี้เจี๊ยบกะพาพี่พาน้องเนาะค่ะ มาเบิ่งบรรยากาศอ่าบนเขาชมพูเนาะค่ะแล้วก็สิพา ไปขอพรกับท่านปู่องค์ดำนาคราชเนาะค่ะมื้อนี้ก็อาจสิเว้าติดเว้าขัดแน่เนาะค่ะ พี่น้องจักเป็นหยังก็บ่รู้แต่ก็เป็นเบิดมื้อแล้วเนาะพี่น้อง ไปตั้งจิตอธิษฐาน ขอพรขอเบิกทรัพย์กับท่านปู่องค์ดำเนาะค่ะ เจี๊ยบจะ สรุปผลหวยอ่าปู่องค์ดำให้เลยเนาะค่ะ พี่น้องว่าท่านปู่จะให้แนวทางไปในทิศทางใดแล้วก็หวยที่เจี๊ยบอ่า ฝันเนาะค่ะ พี่น้องก็สิมาตีเป็นเลขให้เนาะค่ะย้ำเนาะค่ะ พี่น้องแค่แนวทางสิถือบ่ถือกะแล้วแต่บุญวาสนาเนาะค่ะ พี่น้องเพราะว่าหวยรัฐบาลให้มาสิบสามงวดเข้าสิบสองงวดเนาะค่ะผู้ใดติดตามกันน่าสิฮู้ดีเนาะค่ะ พี่น้องอันนี้ก็เป็นบรรยากาศเนาะค่ะข้างหลังเนาะค่ะก็สิเป็นหลวงพ่อ สำเร็จเนาะค่ะ พระพุทธชินสีเนาะค่ะ พี่น้องเดี๋ยวเฮามาขออ่ะ เพิ่งบารมีอ่าแห่งพระพุทธพระธรรมนำกันเนาะค่ะ พี่น้องแล้วก็สิไปเบิ่งบรรยากาศพาพี่น้องขับรถขึ้นเขาค่ะ พี่น้องอ่าข้างบนเนาะค่ะ มองน้ำตกที่อ่า เจี๊ยบไปตั้งจิตอธิษฐานขอ หวยหรือว่าโชคลาภจากกันปู่องค์ดำเนาะค่ะหนทางก็สีจังสีเนาะพี่น้อง เพราะมันเป็นทางขึ้นเขาเดี๋ยวสีพาพี่พาน้องไปปีนเขาเนาะค่ะ พี่น้องผู้ใดจะมานั่งกรรมฐานหรือว่ามาทำบุญอยู่วัดกะสิได้ฮู้เนาะค่ะ พี่น้องก็สิได้เตรียมตัวเตรียมใจเนาะค่ะในในการย่างขึ้นเขาเนาะค่ะ พี่น้องค่ะเดี๋ยวเฮาไปไหว้พระขอพรแล้วก็เบิ่งบรรยากาศอ่ารอบๆเขาชมพูแล้วก็น้ำตกนำกันเนาะค่ะ พี่น้องไปค่ะ เดี๋ยวไปไหว้พระก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวตั้งจิตอธิษฐานขอพรกับหลวงพ่อสำเร็จหรือว่าพระพุทธชินสีไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ พี่น้อง คนเฮาเกิดมาเฮ็ดอ่ากรรมใดก็สิได้กรรมนั้นเนาะค่ะเฮ็ดกรรมดีก็กรรมดีก็ได้กรรมดีกรรมชั่วก็ได้กรรมชั่วเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเนาะค่ะ อยู่บนเขาเนาะค่ะ พี่น้องก็สิเงียบสงบแน่เนาะค่ะ จุดธูปสามดอกเนาะค่ะไหว้พระกัน เจี๊ยบอยากบอกว่าอ่า หลวงพ่อสำเร็จเนาะค่ะเป็นอ่า พระที่ขอพรอีหยังกะสำเร็จรวดเร็วทันใจเนาะค่ะอันนี้ความเชื่อความศรัทธาเนาะค่ะพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับแรงศรัทธาค่ะถ้าเรามีแรงศรัทธาเนาะค่ะพี่น้อง ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นได้เสมอเนาะค่ะเจี๊ยบเว้าประจำคนที่จะได้รับอ่าปาฏิหาริย์ในชีวิตก็ต้องเป็นคนที่แบบ สะสมบุญมาในระดับหนึ่งเนาะค่ะบ่มีไผปฏิบัติ หรือว่าสร้างบุญให้เฮาได้เนาะค่ะนอกจากตัวเฮาเนาะค่ะพี่น้อง คิดดีทำดีค่ะเบิ้งลิง ลิงกะค่อนข้างสิมีแน่เนาะค่ะแต่ก็บ่ถึงกับหลายเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าอยู่เทิงเขาเนาะตอนนี้เพิ่นก็ลงมาข้างล่างจักหน่อยนะฝนอุดมสมบูรณ์เพิ่นก็ ขึ้นไปทางเทิงเนาะพี่น้องก็สิบ่มีเลยแหละพี่น้อง เดี๋ยวมื้อใดว่างๆเจี๊ยบจ๋าพาพี่พาน้องมาขุดหัวกอยเนาะค่ะเดี๋ยวมาเฮ็ดกอยไว้ให้ญาติธรรมเนาะค่ะที่เพิ่นมาวัดหรือว่ามาถือศีลไปกินเนาะค่ะพี่น้อง ทุกๆปีเจี๊ยบกะสิ เฮ็ดกอยเนาะค่ะ สำหรับคนอีสานก็สิฮู้จักเนาะค่ะหัวกอย ถ้าคนไทยเพิ่นก็สิบ่บ่ค่อยฮู้เนาะค่ะเพราะว่าเป็นอ่าวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเจี๊ยบขอเวลาตั้งจิตอธิษฐาน ขอพรอ่าเพิ่งบารมีองค์หลวงพ่อสำเร็จเนาะค่ะเพื่อพี่เพื่อน้องทุกๆคนเนาะค่ะที่เห็นคลิปมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบก็อาจสิลงคลิปอ่าช้าแน่เนาะค่ะมื้อนี้เพราะว่า ก็ติดภารกิจเฮ็ดอีหยังหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะค่ะแล้วก็เฮ็ดงานหลายอย่างนำเนาะพี่น้อง แล่นหน้าแล่นหลังเนาะว่าแม่นเจนฟ้อนอยู่เจี๊ยบ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะเดี๋ยว สวดมนต์แป๊บนึงเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปปีนเขากัน มื้ออื่นลาวพัฒนาเนาะค่ะพี่น้องเจี๊ยบจะมาให้แนวทางเนาะค่ะมื้ออื่น เพราะว่าเมื่อวานเจี๊ยบกะได้ อ่าหวยมา ก็ได้เงินจากการอ่าเจริญภาวนาเนาะค่ะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะค่ะเงินรับลอยมาจำนวนหนึ่งเนาะค่ะ วันจันทร์เจี๊ยบจะให้แนวทาง ลาวพัฒนาเนาะค่ะพี่น้อง แค่แนวทางเนาะค่ะถือก็ถือกันแล้วแต่ดวงหรือว่า บุญบารมีที่เฮาสร้างเนาะค่ะ ค่ะพี่น้องงวดนี้เจี๊ยบกาจะมาสรุปผลหวยอ่าให้ในมื้อนี้เลยเนาะค่ะเลขปู่องค์ดำแล้วก็เลขอ่าความฝันของเจี๊ยบเนาะค่ะเพราะว่าวันพฤหัสเนาะค่ะ เจี๊ยบติดงานบวงสรวงเนาะค่ะอยู่ระยองเนาะค่ะพี่น้องกะสิเดินทางไปวัดธรรม เขาประทุนเนาะค่ะสำหรับพี่น้องผู้ใดว่างก็สามารถไปเจอกันได้เนาะค่ะพี่น้องไปเอาโชคเอาลาภไปเพิงบารมีท่านปู่เนาะค่ะ หวยที่เจี๊ยบให้ย้ำอีกที่เนาะค่ะแค่เป็นแนวทางเนาะค่ะเพราะว่าหวยรัฐบาลอ่าให้สิบสามงวดเขาสิบสองงวด คนให้หวยเนาะค่ะพี่น้องมันบ่มีไผให้แม่นทุกงวดทุกงวดเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าเจี๊ยบก็บ่มีจิตสัมผัสเนาะค่ะไปกองฉลากเนาะค่ะว่ากองฉลากเพิ่นสิออกหวยอีหยังเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะย้ำแล้วย้ำอีกเนาะค่ะที่สุดแล้วก็แล้วแต่กรรมบุญกุศลแล้วก็บุญวาสนาบุญบารมีที่เฮาเฮ็ดเฮาสร้างเฮาก่อเนาะค่ะพี่น้องไปปีนเขานำกันเนาะค่ะไปเบิ่งว่า <laughs> เขามันชันส่ำใดเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็ไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆไปเบิ่งอ่าน้ำตกแล้วก็ ไปตั้งจิตอธิษฐานขอพรกับท่านปู่องค์ดำให้หวยเฮาแตกวันที่ สิบหกพฤษภาเนาะค่ะสองโตสามโตก็ขอให้มาเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปขับรถปีนเขากันค่ะผู้ใดที่มาวัดสิได้ทำใจเนาะค่ะว่าต้องย่างขึ้นเขาลงเขาเนาะค่ะไปค่ะพี่น้อง ร่ำรวยมากด้วยโชคลาภค่ะ ค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปกันเลยเนาะค่ะ อันนี้ล่ะค่ะเป็นทางขึ้นเขาเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ของแท้ละพี่น้องขึ้นเขาเลยแหละ ถ้ารถบ่ค่อยดีเจี๊ยบกะบ่แนะนำให้เอาขึ้นเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้คือทางขึ้นเขาที่เจี๊ยบเที่ยวอ่ะมาขอโชคขอลาภปู่องค์ดำเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับพี่น้องผู้ใดมาถือศีลเจริญภาวนาเนาะค่ะกะสิ ได้อ่าเตรียมใจไว้เนาะค่ะว่าบ่ได้อยู่แบบสุขสบายเท่าใดเนาะพี่น้อง บ่เป็นหยังค่ะฝึกอ่าความอดทนของเฮาเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเนาะค่ะ ทางขึ้นเขาเนาะค่ะก็สิค่อนข้างชันเนาะค่ะสำหรับพี่น้องผู้ใดบ่ชินเนาะค่ะขับรถขึ้นเขาก็ ให้จอดไว้ข้างล่างแล้วก็ย่างขึ้นมาแน่เอาเนาะพี่น้องแต่ก็อาจสิใช้เวลานิดนึงเนาะค่ะ ในการย่างขึ้นเขาเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อพี่น้องข่อยขออนุญาตขับรถแป๊บนึงเพราะว่ามันก็ค่อนข้างอันตรายเนาะเพราะว่ามันชันตรงเนี้ย หมุนซ้ายหมุนขวาอยู่พี่น้อง อืม เป็นไรพี่น้อง มันจึงมาก เจ้าเบิ้งว่าแควอะ ขับรถขึ้นเขาคู่มือคู่มือพี่น้อง วังหันขึ้นมารอบนึงแหละลืมเอาอาหารให้บักหัวฟูเนี่ย ลูกศิษย์พระอาจารย์เนี่ยพี่น้องเดี๋ยวมันแลนมาแหละสองตัวบักขวามือนี่ โดยเฉพาะบักนี่ไหม ดื้อสุดล่ะ โอ้ มากินไก่ ปกติพระอาจารย์เพิ่นกะสิมากวาดถนนเนาะค่ะ บรรยากาศดีเงียบสงบค่ะ ผู้ใดบ่อยู่ดีมีแห้งกะมาขอรดน้ำมนต์กับพระอาจารย์ได้เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจอดรถก่อนเนาะแป๊บหนึ่งพี่น้อง กะเบิ่งเอาพี่น้องเจี๊ยบขับรถเที่ยวอยู่แถบกูมือกูมืออะ เที่ยวมานี่เจ็ดแปดปีอะตรงเนี้ย เดี๋ยวมาเบิ่งเด้อมันดีใจ มันมาแล้ว ปูมากินข้าวลูกมากินไก่ลูก ซื้อมาแหละ อืม เบิ่งสภาพไปพี่น้อง กระเป๋า สัมภาระ ประมาณนี้แหละค่ะ ชีวิต เดี๋ยวเจี๊ยบจะให้เบิ่งมันเด้อบักฟู บักมหาโชค ผู้ใดมาวัดก็ให้ระวังบักอันนี้ไว้เนาะพี่น้องบักหัวฟูฟูนี่ ถ้าบ่หูจักมันมันสวบเด้ ไปลูกปะมา อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศเนาะค่ะ อยู่บนเขาบนวัดเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเจี๊ยบขออนุญาตตัดเป็นคลิปหน้าเนาะค่ะ คลิปที่สรุปผลหวยไปอธิษฐานจิตขอให้เฮา ถูกเลขมีโชคมีลาภเนาะค่ะ ประจำวันที่สิบหกพฤษภาที่จะถึงเนาะค่ะพี่น้อง มันไปแล้ว ระวังมันให้ดีเด้อพี่น้องผู้ใดมาบ่กัน ก็สิมีอยู่สองตัวเนาะพี่น้องอันนี้ก็ตัวหนึ่ง หิวละสิ อันนี้ล่ะค่ะ ชีวิตเจี๊ยบค่ะ อยู่แค่นี้เนาะพี่น้อง อยู่แต่วัด อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศเนาะค่ะ อยู่วัดของเฮาเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเอาไก่ให้หมาก่อนเนาะค่ะ พี่น้อง เดี๋ยวเจี๊ยบจะ มาลงคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะ แต่ขออนุญาตตัดเป็นคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้อง